สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาฝึกคำนวณกระแสไฟฟ้าจากกระทะไฟฟ้าที่หลายๆบ้านก็มีใช้กันนะครับว่ากินกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ เราก็ดูข้อมูลจาก nameplate เลยนะครับ nameplate กำหนดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 1,600 วัตต์นะครับแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับเราอยากรู้ว่ากระแสตัวนี้กินเท่าไหร่ ลองมาคำนวณกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็จะใช้สูตรที่ว่า P เท่ากับ V คูณ I นะครับหน่วยเป็นวัตต์เพราะฉะนั้น I ก็จะหาได้จาก P หารด้วย V นะครับโดยนำ 1,600 หารด้วย 220 โวลต์นะครับจะได้ I ออกมาเท่ากับ 7.272 แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้เป็นกระแส โดยรวมนะครับใช้งานจริงก็จะมีการตัดต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างครับ